สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ สามสิบ นะครับผม สำหรับวันที่ สามสิบ แอดมินให้อยู่ที่ สี่ กับ เจ็ด นะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับผม เลขที่ออกนะครับผม หก สอง สี่ หก หนึ่ง สี่ นะครับผม สำหรับ หก สอง จะเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม และก็ สี่ หก เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม และก็ หก หนึ่ง สี่ เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผม สี่ หก หก สี่ นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม แล้วก็ สี่ หนึ่ง สามตัวเกือบแตกนะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ ห้า สี่ หนึ่ง ออก หก หนึ่ง สี่ ให้ เจ็ด สี่ หก ผิดไปอย่างละตัวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่หนึ่ง ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผม มี หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สอง แอดมินจะให้อยู่ที่ หก สี่ หนึ่ง สำหรับ หก มี หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก เจ็ด และก็ หก แปด สำหรับ สี่ นะครับผม สี่ จะมี สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด และก็ สี่ แปด สำหรับตัวกันนะครับผมหนึ่งนะครับผมมีหนึ่งห้า และก็หนึ่ง เจ็ด เบิ้ลมีหกหก สี่สี่และก็หนึ่งหนึ่ง สำหรับสามตัวนะครับผมจะเป็นห้าศูนย์สองนะครับผมชุดวินในตารางนะครับผม เก้าสี่แปด แปดหกสาม แปดสี่ห้า เก้าหนึ่งห้า เก้าหกแปดแล้วก็หกหนึ่งสี่ แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่หกกับสี่นะครับผม สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมีหกสาม หกห้า และก็หกเจ็ด สำหรับสี่นะครับผมมีสี่สอง สี่สาม สี่ห้า ในชุดกันจะมีหนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดนะครับผม เบิ้ลหกหก สี่สี่ สำหรับสามตัวนะครับผมห้าหนึ่งสอง ห้าศูนย์สองนะครับผม แปดหกสาม เก้าหนึ่งห้า เก้าหกแปด แล้วก็หกหนึ่งสี่ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ